รับการออกของ Violet นะครับ ผมเนี่ยไม่ชอบรอ damage ครับ แบบว่าต้องมาลุ้นว่าติดหรือไม่ติดนะ นี่ครับผมจะออกเป็นเซตนี้ครับ ผมก็จะออกรองเท้าเนี่ยออกเป็นรองเท้าวิ่งไวไอ้ตีไวมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาขึ้นที่ Broken Spear เลยครับ ก็ครับไม่ไม่ชอบลุ้นครับว่าแบบว่าจะติดคีไม่ติดคีพอเสร็จจากนี้ครับ ผมก็จะออกเป็น ดาบคีครับดาบคีตามมา ดาบคีตามมา อันนี้ก็จะแยกชิ้นหรือไม่แยกชิ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่แยกชิ้นมันก็จะมี damage ที่เยอะขึ้นถ้าเกิดแยกชิ้นก็มีโอกาสที่จะติดคี สำหรับคนที่สงสัยว่าการแยกชิ้นคืออะไรนะครับ คือการออกถุงมืออย่างนี้มาสองอันครับ จะทำให้ติดคีได้ง่ายขึ้นครับ พอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบนี้นะครับ ดาบคีเสร็จแล้วจะขึ้นโอมิอาร์มหรือถ้าเกิดเกมนานมากๆนะครับ ก็ออกเป็นดาบแดงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ไปเก็บโอมิอาร์มนะครับ แล้วถ้าเกิดชิ้นต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดแล้วว่าเรามั่นใจว่าเรายืนไหวเนี่ยครับ เอ่อแนะนำเป็นมุลาไปเลยก็ดีครับ แบบยิงเข้าตลอดทั้งเกมครับ แต่ถ้าเกิดว่ากันตายก็คงต้องขึ้นเอ่อตายเกิดมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Violet ก็เดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นให้ดูกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับ rune นะครับ ผมจะใช้เป็น rune ลิงนะครับ แต่ว่า พลังแฝงก็แล้วแต่ชอบเลยครับ ใส่แบบไหนก็ได้ครับ ครับ ก็สำหรับตานี้นะครับ ผมเจออะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ผมเห็น ผมเห็นคนหยิบมากัง เอ้ย เอ้ย ทุย อาเซ อาเซนกา เอ่อ มาลง rank นะครับ rank คอน มันไม่ได้เห็นนานมากนะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าครับว่าอาเซนกาคนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวดูฝีไม้ลายมือของลูกพี่ผมละกัน ตอนนี้ เย้ first blood ไวเกิน ครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ที่ยัง มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็พยายามหาตังค์ให้ตัวเองไปก่อนนะครับ ฟาร์มอะไรได้ก็ฟาร์มไปนะครับ แต่อย่าไป แท็กกลางหรืออะไรนะครับ ให้ ให้ป่าเขาเอาไปกับ mage เขาจะได้มีเลเวล จะได้แบบว่า มี damage ในการ gank ที่เก่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่คนเดียว เราก็ต้องแบบว่า save save ตัวเองหน่อยนะครับ จะแบบโจ่งแจ้งก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้เห็น roam เขาอยู่ด้านบนนะครับ เราก็เลยแบบพอแหลมได้นิดหน่อย อันนี้ก็เป็นดวลโจ๊กเกอร์ตัวตัวนะครับ นี่ยิงฟรียิงฟรี เป็นการ เป็นการต่อนะครับ อ้าว ลูกพี่ผมมาแล้ว เรียบร้อย มีศพแน่นอนบอกเลยครับจังหวะนี้ อา ยิงตอด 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 ยังไง ยังไง เอ้า เป็นไง เจอลูกพี่เข้าไป เจอลูกพี่ผมเข้าไป ผมบอกเลยอะ อาเซนกาคนนี้ของจริงครับ เล่น เล่นดีตลอดทั้งเกมเลยครับ เดี๋ยวมาดูช็อตกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับ เพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมต้องใช้สมาธิครับ ผม เล่นไปพากย์ไปไม่ค่อยได้ครับ ไป เพื่อนโดน ครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อไงอาเซนก้าของจริง ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็ นี่ครับก็ตีมังกรก่อนตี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 ไป ตอนนี้ครับเกิดประเด็นกันเกิดขึ้นนะครับตรงบูเราต้องรีบวิ่งไปช่วยนะครับอ้าวเฮ้ยโดนดึง แต่ไม่เป็นไรครับเอาอยู่โอ้โหนี่ครับโดนกัดติด นี่ครับแก๊กมันพลังพยายามจะเล่นงานเรา แต่มันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็แค่กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ครับเราก็พิมพ์บอกเพื่อนว่าอีกห้านาทีค่อยสลับนะครับนะครับเพราะว่าป้อมเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงห้านาทีนะครับมันจะมีเกาะเยอะครับมันต้องช่วยกันตีเยอะ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามประคองป้อมนี้ไว้ก่อนนะครับว่าไม่ให้แตกตอนนี้แก๊กมันแหลมนะครับแก๊กมันพลาดเองนะครับก็ ตายนะครับ ตอนนี้ก็ลูกพี่ผมก็มาแล้ว ลูกพี่ผมไล่ครับลูกพี่ผมไล่ครับยังไงยังไงยังไง โอ้โหลูกพี่ผมเบ้านะครับรอดตัวไปได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ ครับก็ตี creep ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนเลนแล้วครับเพราะว่าเราเคลียร์ creep หมดแล้วแต่ว่า creep อีก creep อีกชุดหนึ่งกำลังจะชนเราก็เคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเติมบนพร้อมกับสลับนะครับ เราวิ่งไปตู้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  ใช่แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ แพนด้าเขาก็ลงล่างไปแล้วครับ อ่าเช็คมีตัวอยู่นะครับ ผม ดู minimap นะครับแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีอยู่ก็เลย ใส่ skill ไปครับตอนนี้ก็เกิดการจลาจลนะครับเราก็ยิงไป ชาร์จมาได้หนึ่งตัวนะครับ นี้ลิกเตอร์ก็ได้นะครับ ลิกเตอร์รอดนะครับตอนนี้เรายังหิวไม่เลิกครับ ครับ พอเสร็จแล้วเราก็เดินกลับนะครับตอนนี้ผมตั้งใจจะเอาป้อมแหละ ครับก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ creep ชนปุ๊บยิงยิงยิง ครับแก๊กก็มีความที่แบบว่าอยากจะอยากจะได้อยากจะโดนนะฮะ ตอนนี้เราก็พยายาม อันนี้ครับผมงงมากเลย แทนที่มันจะลาดเอานกไปแต่แม่งเสือกดึงผม อ้อไง อาเซนก้าเอาอีกแล้วนะครับ อาเซนก้าคนนี้เขาเล่นดีมากเลยนะตั้งจนถึงจบเกมนะครับ ผมชอบมากเลย ไม่นึกว่าตัวมันยังยืนได้ตัวมันยืนยากนะครับ ก็เนี่ยครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะโดนแก๊งก็เลยเดินถอยออกมา แต่ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็พยายาม ไปช่วยลิกเตอร์นะครับแต่เราโดน damage เยอะเกินไปเพราะว่าเรายืนลึกนะครับ นี่ครับ เจ้าประจำ แม่งเล่นแต่กู ไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยโทษครับ โทษครับ ก็แตกครับ ก็เดี๋ยวมาเอากันใหม่นะครับ อันนี้เกิดแล้วก็เลยวิ่งมาตรงกลาง ก็ดูดูเซนก้า ดูเซนก้า อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ดูการเดินไปเดินมาของผมแล้วกัน <laughs> เรามาคอยตามติดชีวิตอาเซนก้ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะเอากลางนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังไปบนกันนะครับ นี่ลูกพี่ผมไง มีตัว มีตัว นี่ล้างแค้นแม่งชอบฆ่าผม เป็นไง สวมหน้า อ่า ฟอร์เรน ฟอร์เรน เดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับ ว่าถ้าเกิดเราบวกตรงๆนี่เราแตกเองแน่นอน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาเอาป้อมนะครับ อันนี้น่าจะได้ป้อมแล้วนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิด ดูดูมันหิว มันหิว โอ้หิว หิว อื้อหือ น้ำลายเต็มปาก น้ำลายเต็มปาก ยัง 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 มันยังวิ่งตามมา มันยังวิ่งตามมา Help me Help me อ่า ลูกพี่มา เจอ เจอ เฮ้ย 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 ไม่ตายครับ ไม่ตาย โห จังหวะนี้นี่แบบปาฏิหาริย์มากครับ แม่งรอดเฉย ไอ้คาเฟนี่ อันนี้ผมบวกกับมันตรงๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนเข้าก่อน แล้วก็ราดอย่างสวยงามแบบมีศิลปะนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์คีปต่อไป แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รอให้มันเร็วๆ ครับ เราก็มาพอเราเติมเลือดเสร็จแล้วเราก็มาที่เอามังกรต่อเลยนะครับ อันนี้ผมก็เช็คนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีก็เอาดาครับ อ่า อันนี้มีคนนะครับ อันนี้มีคนนะครับ เรียบร้อย เจอ เจอแม่งอีกแล้ว เจอแม่งอีกแล้ว แล้วกูก็ตาย ไม่เป็นไรครับ เกมนำอยู่ดีๆครับ โดนดันเฉยแล้วครับ ถึงป้อมในแล้วครับ แต่ก็ยังอยู่ในการควบคุม เพราะ damage เราแรงมากครับ นี่ครับ เราก็หาพื้นที่นะครับ ยิงฟรีไป อันนี้ก็ผมคิดว่าผมน่าจะเอามันได้ แต่ว่ายิงไม่เข้า เพราะว่ายังไม่มีมุรามาสะ เกมนี้รู้สึกว่าผมยังไม่ได้ออกมุรามาสะนะครับ เพราะว่าตัวหนามันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยไม่ได้ออกมานะครับ อันนี้ตายไปซะ ล้างแค้นนะครับ ล้างแค้น แค้นแม่งมากเลยตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะ โคตร โคตรหมั่นไส้แม่งอ่ะ คือแม่งยิงรัว เออ อันนี้ก็ ครับ กลัวมันเวทก็เลยเอาแดงเลย ดีนะครับที่ป่าเราไม่ด่า อันนี้คือไอเซปไอเซตเอ้ย ไอเทมของเมื่อกี้นะครับ ที่ผมออกอยู่ตอนนี้ ก็ขึ้นดาบแดงเพื่อมารีด damage เลยนะครับ เพราะว่าเกมมันยังไม่ได้ตามขนาดนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่ของเราก็ยังนำอยู่ ก็เลยว่าไม่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องออกของกันขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรายืนได้เพราะว่า เอ่อ เพื่อนเราเนี่ยมีเงินที่เยอะกว่า ดูมันมาอีกแล้ว อื้อหือ แม่งเอ้ย ตายเพราะแม่งกี่รอบแล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ครับ เพื่อนเราก็กำลังเอา เอา dark กันอยู่นะครับ เราก็ไปช่วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับบ้านไปปล่อยที่บ้านนะครับ เพื่อให้ creep เนี่ยมันดัน creep ฝั่งตรงข้ามไปพร้อมกับ creep เรานะครับ แล้วพอมังกรเนี่ยดันปุ๊บ เราก็จะสามารถไปเอาบ้านฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ อันนี้ก็มาช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ได้กะว่าจะเอาให้มันตายอยู่แล้ว นี่ครับ ก็อันนี้แหลมเองครับ ก็รับสภาพครับ แตก เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เดี๋ยวรอบนี้ไม่แหลมแหละ <laughs> ไม่แหลมแล้ว รู้สึกว่าจะตายเพราะแบบเวลาห้าวทีไรเนี่ยตายตลอด แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยโหดมากครับ ใช่เปล่า ไม่ใช่นะฮะ ล้อเล่น อันนี้ครับ ก็มาเอามังกรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อเอาบัฟในการขึ้นบ้านนะครับ อันนี้มีคนแหลมมา อันนี้เราให้ป่าไปนะครับ อันนี้เราก็ยิงฟรีถอย ยิง ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้พอเห็นว่าไม่มีคนตามเราก็จะเข้าไปอีกรอบแต่ฟอร์เรน ดูครับ ดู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  มันหิวเหี้ยอะไรขนาดนั้น เฮ้ย หิวเกินวะวะ อ่า แต่มันเอาผมไม่ลงนะฮะ มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละครับ ที่จะเอาผมลงได้ หยอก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  อันนี้เป็นเพราะว่า อันนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นช็อตพลิกเกมแล้วมั้งครับ อันนี้ฝั่งนู้นแหลมเองนะครับ ไม่มี creep แต่ก็ยังอยากจะเล่น แต่ดูผมยิงโจ๊กเกอร์นะ เป็นไง โคตรแรงอ่ะ ออก ออกเซตนี้ครับ มันแรงมากครับ แต่ว่ามันจะยืนยากนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดเกมนำอาจจะเล่นออกดาบแดงได้เลยครับ ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดเราออกดาบแดงตอนเกมนำอยู่ เกมเราจะแบบ จะ มันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เกมมันจะไหลอ่ะ มันจะไหลไปเรื่อยๆอ่ะ อืม ครับ ตอนนี้ก็มันจะเนียนนะฮะ เราก็กิ้งยิงฟรีๆไปนะฮะ เนี่ย ไม่ต้องรีบครับ ก็ยิงเรื่อยๆ ครับ อันนี้ creep กลางก็เราก็เดินไปนะครับ แต่เราต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับ กันเขามาตุ๋ย นี้เรามีเราปล่อยมังกรไว้ล่างนะครับ เพื่อให้มังกรเนี่ยมันดันแล้วเราก็ไปดันเลนอื่นนะครับเพราะว่า เหมือนว่ามีคนช่วยเราดันอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานี้ก็ตายไปนะครับไงเห็นไหมอันติเมื่อกี้เห็นปะ โจ๊กเกอร์บางมากดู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 ผมกิ้งยิงทีเดียวนี่หายครึ่งหลอดเลยนะ ครับตอนนี้เราก็กิ้งยิงป้อม เราก็ทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้นะครับนี่ก็ยิงป้อมนะครับขึ้นบ้านได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะว่าเรามีรถถังหนึ่งคัน อันนี้ไม่ใช่รถถังฝั่งธนนะครับอันนี้รถถัง อาร์ วี ธรรมดา นี่ก็ยิงฟรีหันยิงฟรียืนระยะยิงป้อมนะครับ ชนะแล้วครับ ก็ถ้าเกิดเล่นในแรงที่มันสูงนะครับก็พยายามจบได้ก็จบเลยนะครับ เอ่ออันนี้ก็คือผมไป หาตัว ไปโลมานะฮะแล้วดาวมันก็ลดลงมาเรื่อยตอนแรกมันยี่สิบกว่าดาวแล้ว แต่ว่ามือตกไปหน่อยไม่ได้เล่นหลายวันสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเออฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ